ครับกราบสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ ผมมิกนะครับ วันนี้ก็มาเล่น Left โฟร์ Dead สอง นะครับ ซึ่งภาคนี้มันสนุกกว่าภาคแรกตรงที่ว่ามันออนไลน์ครับ ผู้เล่น ที่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อเพื่อนใน Steam ได้นะครับ แต่ผมก็จะเล่นโซโล่กัน อ่าพูดถึง เรียกอะไรอ่ะ กดออกไงวะ บท ปุ๊บ ไม่ใช่ นี่เราต้องเลือกที่หน้าจอตรงนี้สินะ เล่นคนเดียว เรามาทำความรู้จักด่านก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้า อันนี้ก็จะเป็นภาคเก่าหรือเปล่าหกมีหกด่านเหมือนกับภาคที่แล้วนะครับ อ่าภาคที่แล้วมันด่านสุดท้ายผมจะไม่เล่นต่อนะครับ เพราะว่าผมทำการ เล่นแล้วบอทมันไม่ไหว บอทมันโง่เกินนะ ซึ่งเกมนี้มันใช้ความเป็นทีมเวิร์ก อยู่ในระดับหนึ่ง อ่ะ ไม่พูดอะไรเยอะ เดี๋ยวไปลุยกันด่านแรกก่อน ปกติง่าย รอปกตินะ โรงแรม let's go ภาคนี้มีอาวุธประชิดเสริมเข้ามานะครับ ผมว่าก็โอเคนะ เพราะว่าภาคนี้จากประสบการณ์ที่เคยเล่นมา ตอนเด็กๆ เพราะว่าเกมนี้มันนานนะ ผมเคยเล่นตอน สิบสี่ สิบห้า ช่วงนั้น โอเค ว่า
Right here.
Hey! There's still people on the roof! Get back here!
You think they saw us? They saw us all right.
นะครับ ผมขอทำการ เพิ่มเสียงนิดนึง รู้สึกว่าเสียงมันยังดังอยู่
And they're not coming back.
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว เสียงมันจะแตก
Looked like it was heading to the mall across town.
Good enough for me. Grab a weapon, let's go.
ผมคิด ว่า
If everyone's good with it, we should stick together.
อ๋อ มีสายขวานกับปืนพก
Yeah, sure.
อ๋อกูเล่นขวานแม่มเลย
All for one, one for all.
เราเล่นเป็นพี่เบิ้ม
What are those guys doing in those suits?
นี่ไง นี่ไง โอ้เชียโอ้ที่สัตว์ไฟอืม
Please.
อืมโอ้เย่ อืม very good พี่เบิ้มพี่เบิ้ม ไม่ต้องกรีดพี่มาหาแล้ว
Look at that map.
มีอะดรีนาลีน
We need to get ourselves to New Orleans.
ผมว่าขวานมัน โอ พี อะเดี๋ยวลองเล่นไม้เบสบอลดู
Reloading.
อ่านั่นแน่แน่นี่ไงทุบกระบาลแยกไปเลยละกัน Smoker เหรอเฮ้ยไอตัว hunter โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
Thing off my back!
เพื่อนช่วยฉันด้วย
Okay, now I'm killing zombies.
อู้เดี๋ยวมันขวิดเราล่วง นี่ไง อันนี้เป็น mini tank มาดิมาดิอาโร่ไมเควน หัวกระบาลแยกหัวกระบาลแยก อ๋อมันมีกระแทกด้วยเหมือนเดิม
Reloading.
กำลังมามัน
Let's get you the stand.
ให้
Throwing a pipe bomb.
ไพ่บอม
Elevator's out.
นั่นไปไหนต่อเนี่ยเข้าทางนี้แน่เลย ฟาดฟาด ฟาด จริงด้วย อาโร อืม กระแทกกระแทกกระแทกด้วยสองไม้
Defib you.
อ๋ออันนี้คือตัวชุบเนาะ โอเคเดี๋ยวผมรักษาตัวเอง ถีบเทลุ่ม นี่ไงมาดิอืม อืมอืม
Back down the stairs.
อืม ไม่
Fire in the hole!
ติดไฟก่อน อืมอืม อืม อยู่กันบนคอนโด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Thing!
บอมเบอร์ หวดเลยหวดเลยหวดเลยไม่สนใจมาดิ มาดิมาดิ อืมอืมงานมืดตามัวแต่ก็ตีไว้ก่อน ขวานดีกว่านะไม้เบสบอล
We can get around the fire out here.
ไม่ไม่เท่าไหร่ เลยไม้กอล์ฟว่ะเล่นไปเรื่อยละกู ไปไม่ได้
Wash this.
Man, no idea how this thing.
อ้าวไอ้นี่
Ooh, that's what I'm talking about.
เดี๋ยวพี่จะ ได้เองพี่ได้เอง
I'm grabbing pills.
พี่ได้เองพี่ได้เองอุ้ยแรงว่ะ
I love it.
พี่ได้เองก็มาดิ เราไม่ได้ใช้ปืนอุ้ยนี่เจอ hunter พี่ได้เอง หลบ ไปพี่จะขึ้นลิฟต์
Get in the elevator.
Let's go push the button, push the button.
I normally go solo, but under the circumstances, I'm thinking we stick together. Call me Nick.
อันนี้ระเบิดน้ำพิษ
You got names?
Coach.
Rochelle. Ellis.
Well, I'm glad we got that out of the way. Now, did anyone get bit?
ดูเจ๊ เจ๊ทำหน้า
I don't think so. And you?
There's blood on me, but it ain't mine.
ถึงยังเนี่ย เฮ้ยมันร้อนแปลกๆเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวขึ้นบ้านแล้ว
Get ready.
โอ้โห เคลี้ยงไปก่อน ใช้ปืนละ
It's that one that runs at you. Zombies ripping him up.
ต้องวิ่ง
Down here.
Search these rooms, y'all. Might be some useful shit in some of them.
ไม่เอากูพกเกี้ยอะไรล่ะกูจะหนี
Reloading.
Watch out!
Help here. Look out!
แต่เพื่อนไม่มาแล้วมาดิ
This one looks safe. Let's go.
Come on
I'm thinking we should close the door.
โอเคครับ ก็ part นี้ผมจบเพียงเท่านี้เนาะผมจะตัดทีละนิดดีกว่ารอบนี้ มันจะได้ไม่น่าเบื่อปึ๊บสักครู่นะครับ